เท่าไร
สวัสดีครับ มามากินข้าวครับ
ก็ยังมั่นใจ
ขอให้พี่น้อง
ในคำ
เจียวครับ ซุปมะเขือหนึ่งปลาดุก มีแต่แนวแซ่บ
สายแน่นกันจ้องตา
ซื้อเขาครับซื้อเขา
สองเฮาใส่กัน
<laughs> เอาใส่ใส่ซุปมะเขือกันเลย
นะเด้อ
อืม
ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกันบ่เหงาอย่าย้อนไปใส่
อืม ใส่ได้ครับ
ให้สายแน่นกันสู้กัน
หนึ่งปลาหนึ่งปลา
รัก แง แพง กันตลอดไป
เจียวเจียว
ขอพลาคุณปั้นส่งให้
อืม อืมเอียงบัว
กันไป ตลอด ชี
อืม
บุญนำพา
มาแซ่บเก่าละ
ชาติ
หนึ่งปลา อืม
ต้องคู่กันไป ตลอด
ครับ อืม พอพักน้ำ
อืม นี่คือจอมเพิ่นเด้
อืม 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 เปลี่ยนอาหารนะครับเปลี่ยนอาหาร อาหารบ้านๆก็แซ่บ อืมซุปมะเขือ อืม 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 หนึ่งปลา
ผู้บ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีส่ำใด
จำกับเจียว อืม อืม
เจ้าสิรับได้หรือไม่ สิว่าจั่งใดน้อ
เหนียวเยอะครับ
ถาม เจ้าอยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแว้นคือหมู่เขา
อืมซุปมะเขือคุยเลย
แต่คำว่าพอมันแขวนคอทุกบาทย่าง
อืม ข้าวเหนียวก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้หุง ตื่นสวย ไม่ตื่นสวยอ่ะตื่นบ่าย
ออกสะแบง บานแลงอยู่ทางคาเฟ่ คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้
อืม อืม
อยู่ทางนั้นจักเป็น
เจียวครับคุยเลย
จั่งใด
อืม
แค่ถามข่าวส่งความคิดฮอดผ่านทางออนไายมันก็บ่เคยสิกินหัวใจ
อืม อืม
คือจังใดพบพ้อหน้ากัน หอบเอาความฝัน เดินทางจากบ้านสู่กรุง วาสนาของคนบ้านทุ่งมา
อืม
สู่งานเมืองศรีวิไล
แจ่วคุยเลย อืม
มือจากบ้านเฮา
แซ่บอืม
คำพ่อแม่เฒ่ายังคอยเตือนใจ สู้เอาเด้อลาเจ้าอย่าเลวไหล คันตั้งโตใด ให้ฟ้าวคืนมา
อืม
ดังดอกสะแบง เคยบานอยู่กลางท้อง
อืม
นาปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพาจากถิ่นฐาน นอนสะแบงงามคักปลาซีเมนต์เมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยไป
ปลา ปลาแซ่บแบบหนึ่งปลาดุก อืม
จำต้อง จากก่อน
อืม
ดอกสะแบง
ดูมะเขือเนี่ยปุ้ยเลยครับเรื่องมันก็แซ่บ
ผ่าน อยู่ทางหน้าเว ยังคิดฮอดและมัน ใจหา บ่เคยลืมตน ยังเป็นคนเก่าแม้จากบ้านไกล วันเด้อมือฟ้าเป็นใจ
อืม
กลับไปสู่สะแบง
มาเรื่องของมาครับ
บ้าน เฮา
อืม อืม แซ่บครับไม่ได้กินโดนละหนึ่งปลา ซุปมะเขือ กินแล้วเขาราดแกงครับ เบื่อ อืม อาหารบ้านๆอาหารอีสานเด็ดละเด็ดสุด
ดังดอกลำดวน คนละเพลงละคนละเพลงละ
อืม
ไม้ไผ่หัวใจสิง ไม้ไผ่หัวใจเดิน
อืมเอาไปเลย
บอกแอมไปใส่ปะ ปาเรียนไปส่งผมเนี่ยแป๊บนึง
ปับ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 ต้องอีก
นี่อยู่นี่นี่ ขึ้น เอ็มอาร์ทีอยู่จตุจักร
หมอชิดดิ
จตุจักร
อืม
ไปเดี๋ยวเจอผมเลย
ไปส่งได้ไหนวะ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ
มามาได้ไหน
มอเตอร์ไซค์บอกตัง
เอาอยู่ดิ
ไปเต้นอะไรอ่ะ
ตาพระ
ไก่ปะ
ไปตาพระเตตอนแรก
สิบห้าโล
ฮะ
สิบห้าโล
อยาก
เอาไปเรียนมาหรอปะ
ใจอยู่
เอ็มอาร์ทีฮอต
อืม
อยากให้เจ้าสมหน้าสมตา
ก็คือเอ็มอาร์ที
แทน
ปาเลียสปะ
อ้ายก็เฮ็ดคือว่า
อืม
บ่ได้
อืมครับ
เจ้าต้องนอกทาง
ว่าแต่ไรสด
อาทิตย์
ปาปีกับออมแมดมาลงมันกันนะ
ข้าวเหนียวโอ้อยู่ดีครับ อิ่ม อืม โอ้
ไปส่งน้องไปแป๊บนึง ส่งแก๊ป โอเค อืม งัวเขาบอกเลยบอก
อืม หมวกกันน็อกเรื่องเรื่องตำรวจจับด้วย ตำรวจมีได้อยู่ครับ ตำรวจเขารัดอยู่ได้อยู่ อืม อืม อิ่ม ข้าวเหนียวกับเบอร์สองห่อครับอืม เต็มข้อเลย อืม อืม โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับขอบคุณครับ